แข่งขันครั้งนี้นะครับ ที่สุดของ ThailandOpen เพราะเป็นครั้งแรก ที่มีนักเทนนิส เจ็ด คนจาก ยี่สิบ อันดับแรกนะครับของโลกที่เดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทย และขอบคุณครับ ผมขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับ ช่อง เอช ดี ซึ่งวันนี้ True Vision ก็จะมี
แอนดี้ มารีมือวางอันดับที่ สาม ของโลก แชมป์วิมเบิลดันคนล่าสุด
Hi, this is Andy Murray, and I will see you in Bangkok at the ThailandOpen in September. I look forward to seeing you there. See you soon.
ประภากมลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสาย Commercial ค่ะบริษัท
ก็คือ โจโควิชคนต่อไป นะครับ วงการเขาบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เป็นดาว
ท่านสุวัสด์ ดูสิ สวัสดีค่ะจูเนียร์หนูหนูหนูนี่หนูเมื่อยคอมากเลยนะคุณสุวัสด์นะคะ ตอนเด็กๆกินอะไรคะ เมื่อกี้แอบคุยกับคุณแม่
อ๋อทานหมดทุกอย่างจูเนียร์วิชยาตรงเจริญชัยกุลครับ อายุ สิบแปด ปี ก็ได้เล่นเทนนิสมาเวลา สิบ ปี ก็ได้ใช้เวลาในทั้ง
เนื่องจากก็มีหนึ่งที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ ก็เลยคิดว่า จูเนียร์เนี่ยน่าที่จะเหมาะ และคราวที่แล้วเนี่ย
ซื้อบัตรได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือรับชมผ่านหน้าจอของถึงการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศนะคะ ทุกนัดค่ะ เอ ที พี Thailand Open สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โอเพ่น ดอท โอ อาร์ จี